จากการชุมนุมของกลุ่มราษฎรเมื่อวานนี้เนี่ยนะฮะล่าสุดนะครับวันนี้นายกรัฐมนตรีออกแถลงการนะครับเป็นแถลงการเกี่ยวกับเรื่องของการดำเนินการใช้กฎหมายอย่างเข้มข้น กับผู้ชุมนุมที่ทำผิดกฎหมายนับจากนี้เป็นต้นไป
มาตรการทุกมาตรการ โดยเฉพาะยิ่งต้องคำนึงถึงเรื่องสุขภาพเรื่องความปลอดภัย
เลือกซีวิตดีกว่า เลือกดีแล้วซีวิตมีวิตามินซีสูง 120 มิลลิกรัม คิดเป็น 2 เท่า พัฒนามาจากแบรนด์ของญี่ปุ่น อยู่คู่คนไทยมานาน อร่อยด้วย เบลล่าดื่มทุกวันค่ะซีวิตแบรนด์แรกและแบรนด์เดียวของเบลล่า
โฟมล้างหน้าที่ดี นอกจากทำให้หน้าสะอาดใสแล้ว ต้องเข้ากันได้กับทุกคนด้วยพรีมโนบุ Natural Face Foam โฟมล้างหน้าพลังธรรมชาติ ช่วยลดความมันสาเหตุของการเกิดสิว อ่อนโยน เหมาะกับทุกสภาพผิว หน้าสะอาดใสในแบบที่คุณเป็นพรีมโนบุ Natural Face Foam
ว้าวหุ่นเลิศแต่งหน้า
ผิวคุณสูญเสียคอลลาเจนทำให้เกิดริ้วรอย ใหม่ Pond's Age Miracle มีไฮยาคอลลาเจน ผิวดูตึง ดูเด้ง ดูเปล่งปลั่ง
อัลบั้มแรกเลยนะ โหไม่เปลี่ยนเลยค่ะ
Pond's Age Miracle
ใหม่ผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่มคอมฟอร์ตแอนตี้แบคแบคทีเรียอาจติดมาโดยไม่รู้ตัวช่วยปกป้องจากแบคทีเรีย 99% ด้วยเทคโนโลยี anti-bac มั่นใจตลอด 24 ชั่วโมง พร้อมคงสีสันให้สดใส ใหม่คอมฟอร์ตแอนตี้แบค
เบลล่า confirm ค่ะ ว่าแว่นท็อปเจริญ มีแว่นตาคุณภาพดี ถูกชัวร์เพราะเราปรับมาตรฐานราคาใหม่ ถูกลงกว่าเดิม ถูกถูกถูก เรื่องแว่นตาเบลล่ากล้า confirm ที่แว่นท็อปเจริญค่ะ
Boost ผมสะอาดดูนุ่มชุ่มชื้น Dove ไฮยาลูรอนแชมพูใหม่ พลังจากไฮยาลูรอนจากสกินแคร์แชมพูเซรั่มใส ทำความสะอาดล้ำลึก Boost ผมดูนุ่ม ดูชุ่มชื้น ใหม่ Dove ไฮยาลูรอนเซรั่มแชมพู
หิวจัง กินอะไรดีนะ
นี่เลยคนอข้าวต้มใหม่ ข้าวหอมมะลิเต็มเมล็ด ซุปสูตรเด็ดจากคนอ พร้อมหมูสับและเห็ดหอมแท้คนอข้าวต้มใหม่ อร่อยเหมือนแม่ทำให้
อยู่บ้านเครียด ผิวหมอง เศร้าอะลองนี่ซิตราเพอร์ลี่ไวท์ด้วยสารสกัดไข่มุกเกาหลี และกลูตาเอ ให้ผิวดูออร่า happy พร้อมวิตามิน 10 เท่า ช่วย boost เกราะปกป้องผิว ผิวดูออร่า healthy ผิวก็ happy ด้วยซิตราเพอร์ลี่ไวท์
จัดการไวรัสต้องทาสี
ด้วยสีทาภายใน Bayer Shield Antivirus ที่มีนวัตกรรม Go Ion ช่วยยับยั้งไวรัส พิสูจน์โดยสถาบันสุขภาพจากประเทศอังกฤษ Bayer Shield Antivirus
จัดการไวรัสด้วยโกไอออน
เตรียมพร้อมกับ vlog ท่องเที่ยวสุดลุยของพวกเรา ไม่ว่าจะโดนแดด หรือเจอลมแรง เพราะมีซันซิลด้วยสารสกัด argan oil และ camellia essence ให้ผมจัดทรงง่ายขึ้น 5 เท่า และหอมนานตลอดวัน ผมสวยจนต้องไลค์
ซันซิลยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน แก้ท้องอืด แก้ปวดท้อง แก้ท้องเสีย ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน ฝาเขียว
อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
บำรุงร่างกาย
บำรุงโลหิต บำรุงประสาท
เฮโมวิตยาบำรุงร่างกายเม็ดสีแดงอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ถึงเล่นเลอะอยู่บ้าน คราบที่เปื้อนก็อาจมีแบคทีเรียที่มองไม่เห็น ด้วย Breeze Excel ช่วยขจัดคราบเฉียบขาดชำระล้างแบคทีเรีย 99.9% Breeze Excel ยิ่งซักยิ่งปกป้องจากแบคทีเรีย
เอ๊ะสต็อกสินค้าวันนี้จาก 1,453,879 ชิ้น ส่งไปโกดัง 376,265 ชิ้น ตามนี้นะ
อ่ะ นี่
สต็อกสินค้าวันนี้จาก 1,400,000
ดีน่ากาบามีวิตามิน B12 มีส่วนช่วยในการทำงานตามปกติของระบบประสาทและสมอง ดื่มทุกวัน
จูนบอกความเป็นตัวเองผ่านผม บาง moment ก็อยากสนุก บาง moment ก็อยากสร้างสรรค์ แต่ก็ต้องแลกกับผมเสีย
ใหม่ Dove Intense Repair ด้วย Smart Target Technology ช่วยฟื้นบำรุงผมเสียตรงจุดให้ผมดูอิ่มน้ำ นุ่มสวยปลอดเส้น
บอกความเป็นจูนได้เต็มที่
ผิวจุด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 และซีทรูก็เอาไม่อยู่ CNE เอาอยู่
สบู่ซิตรา CNE สูตรใหม่ วิตามินซี10 เท่า ช่วยเบลอจุดด่างดำ หอม ผิวดูใส
วิตามินซี
10 เท่า สบู่ซิตรา CNE สูตรใหม่
กล่องข้าวเมื่อวาน
เด็กขี้ลืมไม่อยากล้าง
รู้ไหมครับว่าอาหารค้างคืนทำให้เกิดแบคทีเรียได้
ซันไลท์พลัสแอนตี้แบคไม่ได้แค่ขจัดคราบมัน แต่ยังช่วยขจัดแบคทีเรียได้ถึง 99.9% ซันไลท์พลัสแอนตี้แบค
ที่เรามี4คุณประโยชน์ก็เพื่อให้คุณ เพลิน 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 จาก 4 คุณประโยชน์ใน Dutch Mill 4 in 1 อร่อย สดชื่นเพลินๆ ได้ประโยชน์เพลินๆ
โหพิมถาผิวดูออร่าจัง
ว้าว ดูฉ่ำเด้ง
แต่ผิวเรามองเนอะต้องซิตรา CNE เจลโลชั่นใหม่ วิตามินซี 50 เท่า ไม่เหนอะดูออร่าฉ่ำเด้ง ใหม่ซิตรา CNE
ปกป้องทุกสัมผัสที่ทำให้ทุกช่วงเวลาในชีวิตมีความหมาย ช่วยปกป้องไว้ได้เสมอ ด้วยเดตตอล boost ผมสะอาดดูนุ่มชุ่มชื้น Dove Hyaluron แชมพูใหม่ พลังจากไฮยาลูรอนจากสกินแคร์แชมพูเซรั่มใสทำความสะอาดล้ำลึก boost ผมดูนุ่ม ดูชุ่มชื้น ใหม่ Dove Hyaluron เซรั่มแชมพู
สนับสนุนโดยไทยประกันชีวิต 26 ปีแห่งความภาคภูมิใจชีวิตดีดีเพราะซัมมิตแคปิตอลจัดให้ ทีโพเพียวถูกอนามัยสะอาดใสไร้คราบ
ท่านผู้ชมครับ